นิสสัน ประเทศไทยออกแถลงการณ์เกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจในประเทศไทยดังนี้ ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของมาตรการฟื้นฟูกิจการทั่วโลกของนิสสันและการเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจที่กำลังดำเนินการในภูมิภาคอาเซียนและประเทศไทย นิสสันจะทำการรวมกระบวนการผลิตรถยนต์บางส่วนจากโรงงานที่หนึ่งไปยังโรงงานที่สองในประเทศไทยและดำเนินการปรับปรุงสายการผลิตซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ไตรมาสที่หนึ่งปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า ภายใต้แผนงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านต้นทุนคงที่และเตรียมความพร้อมสำหรับการผลิตรถยนต์รุ่นใหม่ในประเทศไทย โรงงานที่หนึ่งจะยุติการประกอบรถยนต์โดยจะถูกปรับให้เป็นโรงงานประกอบตัวถังประกอบชิ้นส่วนพลาสติกและปั๊มขึ้นรูปชิ้นส่วนรวมถึงงานโลจิสติกภายในโรงงานทั้งนี้ประเทศไทยจะยังคงเป็นตลาดสำคัญของนิสสันในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และบริษัทยังคงมุ่งมั่นที่จะเติบโตและพัฒนาแบรนด์และธุรกิจในตลาดอาเซียนและประเทศไทยต่อไป